OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ศูนย์ เปิดราคาในไทย ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดจอ 90Hz แบต ห้าพัน พร้อมชิป Snapdragon สี่หกศูนย์ ก็หลังจากที่ทาง OnePlus ประเทศไทยได้นำสมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาประหยัด OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ ห้าจี มาวางขายในไทยก่อนหน้านี้ ล่าสุดก็มีข้อมูล มือถือหน้าจอ 90Hz ราคาประหยัดรุ่นใหม่มาในชื่อ OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ศูนย์ เข้ามาขายในบ้านเราด้วย โดยจะเปิดราคาเอาไว้ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาถือว่าเร้าใจมากนะครับสำหรับ OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้มาพร้อมจุดเด่นหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus มีค่า refresh rate 90Hz ตัวชิปจะใช้ Snapdragon สี่หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ RAM สี่ กิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ด้วย พร้อม ROM หกสิบสี่ กิก ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ด้วย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีระบบ fast charge สิบแปด วัตต์ แล้วก็การถ่ายภาพ OnePlus Nord N หนึ่งศูนย์ศูนย์ จะมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวที่สอง สอง ล้าน และตัวที่สาม สอง ล้านนะครับ โหมดถ่ายภาพนี้จะให้มาครบครันเลย โหมดอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา แปด ล้าน กล้องหน้ากล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี นะครับ ส่วนวันวางจำหน่ายตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ